ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน
อย่าไปสนคำคนนินทากว่าจะโตมาเราต้องอยู่ให้ได้
ไทรราจีน่า
ชีวิตนี้อย่าหวังพึ่งใครหยาดเหงื่อที่ไหลคือความภูมิใจของเรา หนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเพราะความจน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรา
ใช่แล้วค่ะและนี่คืองานผู้หญิงทำมาหากินยกครัว
ผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์
วันนี้เป็นวันที่ 16 แล้วคุณผู้ชมค่ะงานเราจัดมาได้หลายวันแล้วแต่ถ้าหากว่าใครที่กำลังดูตอนนี้อยู่นะคะอยากให้คุณผู้ชมว่าเรามีเวลาอีก2วัน เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตรงไหนมุมไหนอยากกินของอร่อยให้รีบมาที่
แฟชั่นไอแลนด์
วันนี้ดูเสร็จ
ใครไม่มาจะเสียใจนะ
วันนี้ดูเสร็จมากก็
ยังมาทัน
มาทันคุณผู้ชมค่ะถ้าอยากรู้ว่าร้านไหนเด็ดร้านไหนดังตามพวกเรามาเลย
มาเลย
โอ้โห งานนี้ใครพลาดไปนะเสียดายแย่เลยผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ครั้งแรกบนปัตตภีที่ชั้นหนึ่งแฟชั่นไอแลนด์ค่ะพ่อค้าแม่ค้า100 กว่าร้านเลยนะยกขบวนความอร่อยมากกว่า1,000 เมนูเยอะแยะมากมายเลยล่ะเพื่อมิตรรักแฟนรายการได้อิ่มอร่อยอย่างถึงใจ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่มาเดินเที่ยวเดินชิมเดินช็อปในงานสิ่งเหล่านี้สร้างกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็พวกเราผู้หญิงทำมาหากินมากๆเลยล่ะค่ะ
อยากรู้ความรู้สึกของแต่ละคนหน่อยว่าวันที่งานเกิดขึ้นมาแล้วรู้สึกไงบ้างพี่
ชื่นใจกับพี่กุ้งค่ะ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราเนาะ
บอกได้คำเดียวว่าครั้งแรกของพวกเราชื่นใจมากๆแจ็คพอตจริงๆใช่
แล้วอร่อยจริงทุกบูธที่มาผ่านปากพี่ๆมาหมดแล้ว
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงผ้าของผ้าก็อร่อยมากแล้วพี่เทพนะพี่สุเทพนะ
เป็นไงพี่เทพ
โอ้สานั่งยานมานะคะวันนี้เอา
นั่งรถ
นั่งรถมา
กะปิโว
อร่อยมากกะปิโวอร่อยมาก
หลายร้านที่ไม่เคยเห็นไม่เคยกินนะเข้าไปอร่อยจริง
อร่อยจริง
และทุกร้านนี่ผ่านปากเรามาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงทำมา
รายการผู้หญิงทำมาหากินทั้งนั้นเลยแล้วก็โอ้โหยอมรับว่าสุดยอดมากๆ
หนักแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น เพราะความจน ความชั่วไม่ต้องอาย เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมา
พี่ๆสื่อมวลชนก็น่ารักนะ แวะเวียนมาทำข่าวให้พวกเราด้วย ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยล่ะค่ะ ไปแม่ๆได้เวลาไปเดินหาพ่อค้าแม่ค้าคนขยัน ที่ไม่อายทำกินไม่มีเนื้อน้อยไม่คอยวาสนากันแล้ว
วันนี้มากี่ไส้คะพี่แชมป์จ๋า
วันนี้มาทั้งหมด 6 ไส้ครับไก่สับปะรดถั่วทองเค็มนะถั่วหวาน
เป็นไง
เผือกเห็ดหอมครับ ตัวท็อปที่สุดในงานก็คือไก่ เมื่อวานเอามาเกือบ 2,000 ตัวก็ไม่พอ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หอม
เป็นไง เป็นไง
ปังพี่ขายดีมากเลย
คุณผู้ชมใครจำได้ไหมคะ แขกรับเชิญเราที่มาใครที่มาชื่อว่า
พี่อุ้ม
พี่อุ้ม
หาดวอนบางแสน
พี่อุ้มบอกว่าจริงๆ แล้วพี่อุ้มมาต้องใช้หนี้เยอะมาก แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือพี่อุ้มก็คือ นี่คนนี้เลยช่วยอะไรเขา
ก็รับสินค้าเข้ามาขายบางทีเงินทุนไม่มีก็ให้เอาไปซื้อปลาก่อน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ได้ขอให้เขาแบบ
ยืนได้
ใช่ค่ะ
ลุกขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อะไรพี่ปลายังเหลืออยู่เอามาช่วยขายนะเอามาเลย
แล้ววันนี้เอามาเยอะไหมคะ
เอามา100 กว่ากล่องแต่หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
โอ้โห
100 กว่ากล่อง
ใช่ค่ะ
ช่วยกัน
ใจดี
ใจดีมากเลย ก็เลยส่งผลให้ห้อยจ้อของเรานะเป็นห้อยจ้อใช่ขาย
นี่เลยพี่ชิมของหนูหน่อยชิมของหนูหน่อย
ร้อนนะระวังนะร้อน
นะเนื้อปูนะแบบแน่นๆมากอ่ะพี่ร้อนนะร้อนมากด้วย
มันขึ้น
พี่ใจเย็นนะใจเย็นนะระวังเนื้อปูหนูตกนะจ๊ะอร่อยจริงไม่ผิดหวัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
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 สวนไหน
จันทบุรีอำเภอขลุงค่ะ จังหวัดจันทบุรีสวนเองค่ะสวัสดีค่ะ
อันเนี้ยน่ากิน อันเนี้ยน่ากิน
กินได้ค่ะจะกินอันนี้ดีค่ะ กินอันนี้ดี
อันนี้อะไรอะแม่จ๋า
หมอนทองค่ะ
อยากกินสักชิ้นได้ไหม
อร่อยมากเลยลูกจ๋า
ขายโลเป็นโล
ขายเนื้อขีดละ89ค่ะขายถูกค่ะ
ขีดละ89 บาท คุณผู้ชมแวะมาได้นะ ยังแวะมาได้ มาเลยจ้าพี่จ๋า59 บาทจ้าพี่จ๋าอยากขาย
ขายดีเวอร์ต่อคิวเต็มเลยค่ะ ชื่ออาจจะไม่ดังแต่มีเป็นร้อยสาขาแซ่บนัวค่ะ
ไปปลาเกลือไปปลาเกลือ
ปลาเกลือชิมปลาเกลือหน่อย
ไปตาม
โอ้สุนารีสุนารีเหมาหมดเลย
โอ้ปลาช่อนนา
น่ากินมากตัวใหญ่มาก จะไปฝากแม่ที่โคราช
น้องกินก็สวย
ขนมมงคล
ใครนะ ที่มาเดินที่ห้างแฟชั่นนะ
ให้ลูกค้าอยู่
ผู้หญิงทำมาหากินยกครัว แวะมาที่ร้านนี้นะฮะ ชื่อว่าร้าน
ขนมเข่งแม่มะริค่ะ
แล้วขนมเข่งของเขารสชาติไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนค่ะ
เขาจะมีมะพร้าวข้างในเต็ม
มีมะพร้าวแบบจุกแบบเต็มแบบแน่นแบบใหม่แบบสับแบบเอ่ยแบบทุบพอยังแม่
สวัสดีค่ะร้านกระพง
ครับผม
ร้านกระพงที่ไปรายการของที่ไปทำร้านอาหารที่พม่าหนูจำได้
ใช่ครับผม ไปได้ครับไปได้เรื่อยๆต้องขอบคุณผู้หญิงทำมาหากินนะครับที่ทำให้เราไปต่อได้ไกล
ดีใจชื่นใจชื่นใจใช่โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันละก่อนยังคิดถึงเลย
คิดถึงเหมือนกัน
กำลังอยากซื้อเกี๊ยวไปให้หลานๆกิน ขายดีเลยอ่ะยินดีเลยอ่ะ
เนื้อดีใจจังเลย
ขายดีอยู่แล้วเจ้านี้ขายดีอยู่แล้ว
ใช่แล้วอร่อยอร่อยมาก
ใช่
นุ่มเต็มปากเต็มคำ
ใช่
จำได้ในรายการผู้หญิงทำมาหากินแล้ว
ยังจำได้
ก็แวะมานะคะยังอีก2 วันครึ่ง หลังจากดูรายการนี้เสร็จแล้วก็แวะมาได้เลย ยังอยู่เนาะยังอยู่วันสุดท้ายใช่
โอ้โหของกินของอร่อยแล้วลานตามมาจะแม่จ๋า มาเติมความสุขให้อิ่มท้องไปด้วยกันที่ชั้นหนึ่งแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ งานมีอีก2 วันนะคุณผู้ชม ถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ค่ะโอ้นู่นพี่หนุ่ยเชิญยิ้มสามีใครคะก็ยังมาเดินไลฟ์ในงานนะ ยังไม่พอค่ะนาโยงมาขายหมูยอ พี่เดมาขายกล้วยไข่เชื่อมราดน้ำกะทิ พี่สุเทพมาขายมะม่วงเบาน้ำปลาหวานอันนั้นเนี่ยพี่พลากุ้งก็มาขายเนื้อย่างด้วย นอกจากรวมของอร่อยแล้ว ยังรวมดาราที่ขยันทำกินอีกด้วยค่ะอ่ะนั่นแน่ป่าบ๊อบเขามีร้านดีๆ มานำเสนอแม่ๆด้วยอ่ะแต่พักแป๊บหนึ่งนะ ช่วงหน้ามาเจอกับร้านนี้กัน
เดี๋ยวนะ ไม่มีใครห้ามใครอีกแล้วเหรอ ในเมื่อเราสี่คนเนี่ยไม่มีใครห้ามใคร เฮ้ยตั๊กวานหน่อยวะห้ามพวกพี่หน่อยเถอะวะ พี่ไหวแล้วนะ
วันนี้ที่เราโพสท่ามีเหตุผล
ทำไมอะทำไม
แขกรับเชิญของเราต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นเจ้าของโมเดลลิ่ง เราก็ต้องโพสต์นิดนึง ขอต้อนรับคุณเอมมี่กมลรัตน์เจ้าของแบรนด์ปัญญาเนเชอรัล
โอ๊ยตายแล้ว
แรงอ่ะแรงอ่ะ
สู้อ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหออกมา
พวกเราพอจะเป็นนางแบบกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะว่ายิ่งต่างประเทศนะคะ ทุกไซส์ทุกอายุทุกคนมีโอกาสหมดเลยค่ะ ขอให้แค่เราตั้งใจใช่ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
น้อยไม่แล้วยังสภาพอย่างพวกเราเนี่ยเอาไปทำอะไรอ่ะ
ได้ค่ะ เพราะว่านางแบบเขามีหลาย category ใช่ไหมคะ เราจะถ่ายเป็นแบบรุ่นแม่ก็ได้ เสื้อผ้าก็มี <laughs> มีหลายไซส์ มีหลายไซส์
คือเมืองนอกเนี่ยบางทีเขาก็ชอบของแปลกๆอะเนาะ อย่างเราอาจจะได้
นี่ก่อนที่จะมาทำแบรนด์ปัญญาเนเชอรัลเอมมี่ทำอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นโมเดลลิ่งโมเดลลิ่งยังทำอยู่ไหมคะ
ก็โมเดลลิ่งตอนนี้ก็ มีบางโปรเจกต์นะคะที่โปรเจกต์สำคัญสำคัญเอมี่ก็มีแอบอยู่เบื้องหลังบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่ามาขายน้ำมันมะรุมเต็มตัวแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนก็เคยเป็นนักแสดงด้วย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเอมี่เป็นเจ้าของโมเดลลิ่งนะคะแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะร่วมงานกับบริษัทต่างชาติทั้งหมดเลยใช่ค่ะเวลาทำ casting หนังฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะส่ง
นี่ไง
นักแสดงใช่ค่ะแล้วก็พออาจจะเป็นเพราะ look ของเราแบบไทยเอเชียอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบ ลูกค้าที่เป็น director หรือว่าโปรดิวเซอร์เขาแบบทาบทามคุณเอมี่ถ่ายแบบให้หน่อย
หุ่นดีมากหุ่นเป็น
เหมาะเจาะเนาะเหมาะเจาะถ้างั้นอ่ะมาดูที่อยู่ตรงหน้าเห็นบอกว่ามาทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเต็มตัวแล้วอันนี้คืออะไร
ตัวนี้คือน้ำมันมะรุมนะคะ
น้ำมันมะรุม
ใช่รู้จักพี่ๆรู้จักมะรุมกันไหมคะใช่ค่ะก็เป็นน้ำมันมะรุมเป็น best seller ของเราก็คือเป็นน้ำมันมะรุมที่ผสมทองคำเรียกว่า Golden Moringa Oil ค่ะตัวนี้ค่ะ
ช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะทำให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ
โอ้ไม่เคยรู้นะคะว่ามะรุมมีคุณสมบัติในการ
ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ดูแลประทินผิวด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ประเทศอียิปต์สกัดน้ำมันใช้มาตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครรู้จักพระนางคลีโอพัตราใช่ไหมคะพระนางคลีโอพัตราเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าท่านมีความสวยมากแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากพระนางก็จะพยายามสรรหาตลอดเลยว่าอะไรในโลกนี้จะทำให้ฉันสวยคงกระพันใช่ไหมคะก็หนึ่งในเคล็ดลับของพระนางก็คือใช้หน้ากากทองคำบริสุทธิ์ครอบหน้าเอาไว้ก่อนบรรทมทุกคืนเลยค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้ก็เลยเป็นไอเดียที่เอมมี่ได้นำมะรุมที่มีประโยชน์กับผิวของเราอยู่แล้วนะคะมาร่วมผสมผสานกับตัวทองคำใช่ค่ะทองคำตัวนี้ก็คือเป็นทองคำบริสุทธิ์ 24K นะคะก็คือถ้าทาไปแล้วก็คือซึมเข้าผิวของเราไปเลยนะคะไม่ใช่พวก glitter หรือว่า shimmer ตัวนี้คือเป็นทองคำแท้ๆเลยบริสุทธิ์
มันสกัดจากส่วนไหนของมะรุม
มะรุมเนี่ยสกัดจากเมล็ดอันนี้คือเม็ดมะรุมนะคะ
เม็ดเมล็ดแก่ของเขา
เราจะใช้เม็ดแก่ๆนะคะมาสกัดแล้วก็ออกมาเป็นน้ำมันของแบรนด์ปัญญาเรามีเครื่องที่ทันสมัยนะคะเราสกัดน้ำมันมะรุมได้ก็อยู่ประมาณ 2-3 ไมครอนคือเป็นน้ำมันมะรุม original แต่ว่าตัว Golden Oil เนี่ยคือดียิ่งกว่าค่ะของเราก็คือเราใช้นวัตกรรมสกัดออกมาคือให้ได้น้ำมันมะรุมอันนี้คือดีจะผสมessential oil นะคะเป็นน้ำมันลาเวนเดอร์ตัวนี้สามารถทาร่วมกับครีมบำรุงตัวอื่นได้ด้วยตัวนี้คือเป็น base เลยค่ะก็คือทาตัวน้ำมันมะรุมก่อนแล้วก็จะเป็นโลชั่น
ทากับหน้าเนี่ยเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณ
จริงๆในต่างประเทศที่เขาบอกเขาฮิตเนี่ยราคาเขาแพงไหมคะ
โอ้ยใช่ค่ะแพงมากๆเพราะว่าที่ต่างประเทศคือเกรดเดียวกันกับของเราเนี่ยค่ะจะอยู่ประมาณ 20,000 30,000
คือตอนแรกบอกว่าเป็นน้ำมันพี่คิดว่าทาแล้วมันจะเหนอะหนะนะ
ไม่เหนอะหนะ
แต่มันไม่เหนอะหนะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ค่ะอันนี้เราทาหน้าทาคอทาตัวได้หมดเลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้ก็คือเน้นๆก็คือทาหน้าแต่ลูกค้าบางท่านก็เอาไปทาตัวนะคะเพราะว่าคือยิ่งบำรุงเท่าไหร่ก็ยิ่งผิวดีใช่ไหมถ้าเรามี budget แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะสามารถทาได้
เช้าเย็น
ใช่ค่ะเช้าเย็น
เนาะแต่วันนี้มามีโปรไหมคะมีโปรเด็ดๆไหมคะ
แน่นอนค่ะ
มาจัดมาเลย
Golden Moringa Oil 1 ขวดนะคะ 50 ml แล้วก็จะมีครีมกันแดด 20 กรัมนะคะสูตร 1 ของเรานะคะแล้วก็จะมีสบู่น้ำผึ้ง 30 กรัมนะคะก็ปกติราคาจะอยู่ที่ 240 บาทลดพิเศษเฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะคะ 2,950 บาท เกือบครึ่งนึงเลยค่ะ
ครึ่งนึงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเยอะมาก
สั่งซื้อได้ที่ไลน์นะคะ at sign ก่อนนะคะ ปัญญาไทย หรือว่าให้มี at คำหน้า หรือว่าจะสแกน QR code ก็ได้ หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เร็วที่สุดตอนนี้คุณผู้ชมกดมาที่ 0817122912 อีกเบอร์หนึ่งค่ะ 0807799162 สองหมายเลขด้วยกันหรือ add ไลน์เลย มี 1 ขวดบวกกับครีมกันแดด บวกกับสบู่น้ำผึ้งปกติแล้วเนี่ยจะราคาทั้งหมด 4,240 บาท แต่จ่ายในรายการตอนนี้ซื้อตอนนี้เพียงแค่ 2,950 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมเราขึ้นให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line add หรือหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ สแกน QR code ก็ได้คุณผู้ชมค่ะ
น่าใช้มากเลยนะคะเป็นแบรนด์ที่ น่าสนับสนุนมากๆนะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของ
เกษตรกรไทย
ใช่
หรือไปเอามะรุมมาจากไหนอะคะ
ก็คือมะรุมเนี่ยตอนนี้เรามีกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะคะ จริง ๆ แล้วมะรุมบ้านเราอ่ะมีเยอะมากเลยโดยเฉพาะที่อีสานนะคะเอมมี่ก็เลยแบบอย่างนี้ดีกว่าเอมมี่กลับไปชวนคุณลุงคุณป้าแถวบ้าน ให้ปลูกมะรุมเขาจะได้มีรายได้เพิ่มเป็นไอเดียต่อยอดค่ะ ตอนนี้พอขายมันก็เริ่มขายดีขึ้นดีขึ้น
คุณผู้ชมค่ะแล้วรู้ไหมว่าเอมมี่เนี่ยขายได้ทีละเป็นหมื่นหมื่นขวดนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้มาเนี่ยรับตัวแทนไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็รับสมัครตัวแทนด้วยเพราะว่าขายดีมาก แล้วก็ขายคนเดียวไม่ทัน
ใครที่อยากสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายต้องทำยังไง
ค่ะ
ย้ำเลยค่ะ
ก็คือถ้าสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สามารถ add ได้ที่ปัญญาสปา จะเป็น Line add นะคะ PANYASAPA นะคะ แล้วก็มีตัว at ด้วยข้างหน้านะคะ แล้วก็โทร 0890559920 อีกเบอร์หนึงก็ 0948979018
จากราคาเต็มทั้งหมดทั้งมีโปรด้วยในวันนี้เนี่ยทั้งหมด 4,240 บาท แต่วันนี้เหลือเพียง
2,950 บาทค่ะ
เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะอยากให้ได้ลอง เราเห็นนี่เราจะลองแล้วเนี่ยเอาไหม
ลอง
คนละชุดนะ
เอมมี่จัดตะกร้าไว้ให้แล้วค่ะ
ตายแล้วน่ารักที่สุดในโลกเลย
สรุปว่าท่านผู้ชมจ่าย 2,950 สิ่งที่จะได้คือน้ำมันมะรุมนี่นะคะ1ขวด
ใช่ค่ะครีมกันแดด
แล้วก็ แล้วก็สบู่
บำรุงอย่างเดียวไม่พอเราต้องปกป้องด้วย
เอาคุณผู้ชมขาของไทยสไตล์อินเตอร์ค่ะ ต้องมีที่นี่ที่เดียว โทรเลยนะคะ 0817122912 0807799162 ค่ะ
นอกจากเราจะสนับสนุนเกษตรกรแล้วนะคะ แบรนด์ปัญญาเรายังสนับสนุนชุมชนหลาย ๆ ชุมชนด้วย อย่างเช่นถุงผ้าเนี่ยค่ะเราก็ตัดเย็บด้วยแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านนะคะ ตามชุมชนต่างๆนะคะ ต่างจังหวัดด้วยคลองเตยด้วยหลาย ๆ ที่เลยค่ะ เพราะว่ากระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยค่ะ
ถุงพลาสติกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างเราส่งของให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ไม่ใช้พลาสติกกันกระแทกนะคะ เราจะใช้เป็นตัวป๊อปคอร์นแทนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตัวป๊อปคอร์น
เดี๋ยวถามกันว่า
ทำไมต้อง
จริง ทำไมต้องเป็น
เอาไปรบก่อน
นึกในใจเด้อ
ค่ะใช่ค่ะเป็นแทนกันกระแทกค่ะเพราะว่าตัวนี้คือมีประโยชน์มากๆเลยนะคะลูกค้าเอาไปคือ
ก็เป็นโยนทำปุ๋ยทำอะไรได้
ใช่ค่ะไปเป็นปุ๋ยได้
จัดเลยคุณผู้ชมค่ะอันนี้มันน่าสนับสนุนมากสแกน QR code วันนี้แล้วซื้อแล้วสั่งตอนนี้เลยสุดยอดมากขอบคุณเอมี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยจิตใจงามหน้า
ช่วงหน้าเนาะกลับมาทำมาหากินกันต่อนะคะคุณแม่ค่ะตอนนี้พักแป๊บนึงค่ะ
ไปค่ะไปคุณผู้ชมผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ครั้งแรกเขาจัดแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยเพื่อที่จะใกล้ชิดกับแฟนรายการอย่างถึงอกถึงใจไปพบกันได้ที่ชั้นหนึ่งแฟชั่นไอแลนด์ค่ะพ่อค้าแม่ค้า100 กว่าร้านเลยนะเขาพร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยหัวใจเลยค่ะ
สวัสดีครับผมตีดอกสะเดานะครับผมบอกก่อนเลยนะครับตั้งแต่วันนี้วันที่7ถึงวันที่18พฤษภาคมนี้นะครับมาที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับมากินไอศครีมทอดของผมครับนี่ครับมีหลายรสชาติครับวานิลาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มะนาว choc chip ข้าวเหนียวมะม่วง50 บาทเท่านั้นใครที่ไม่เคยกินเรียนเชิญเลยครับมาเลยครับในงานของผู้หญิงทำมาหากินยกครัวครับ
กล้วยทอดมนุษย์ต่างดาวของเรานะครับของดีของเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะครับผมกล้วยฉาบนะครับผมเป็นกล้วยสอดไส้มะขามของดีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมและนี่ครับผมกล้วยทอดโมเลนสูตรอินโดนีเซียนะครับของดีของดังจากสี่แยกอาเซียนจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับผมรายงานตัวที่นี่ครับแฟชั่นไอแลนด์
ร้านนี้มีแหนมเผ็ด3อย่างครับอร่อยเผ็ดเด็ดทุกคำเลยครับกินซองเดียวไม่เคยพอครับถ้าได้เปิดแล้วจะไม่มีปิดเลยครับซื้อกินเองก็ดีครับซื้อฝากก็เลิศเลยครับคุณพี่
สวัสดีครับติ๋มบาสลิดครับเค็มน้อยอร่อยมาก
ถั่วบางนารานะคะก็จะมีเป็นแมคคาเดเมียนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เป็นตัว original ของทางร้านคือเป็นถั่วแผ่นใหญ่เลยและพิเศษที่สุดคือ ถั่วจิ๋วพอดีคำนะคะทานสะดวกนะคะไม่ต้องหักเลยแล้วก็เก็บได้นานด้วยค่ะตัวนี้สามารถเก็บได้2 เดือนแช่ตู้เย็นอร่อยมากมันจะเป็นเอกลักษณ์ของถั่วบางนารานะคะคือยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะวันนี้เป็นวันแรกเดี๋ยวเราจะหยุดถึงวันที่18นี้นะคะ
ของอร่อยยังรออยู่อีก3 วันนะคะดูรายการจบแล้วไปกันเลยค่ะเชิญชิมเชิญช็อปได้ตามสะดวกเลยพาครอบครัวไปมีความสุขด้วยกันที่งานได้เลยแฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่งค่ะทุกคนผู้หญิงทำมาหากินยกครัวพร้อมเสิร์ฟความสุขผ่านความอร่อยสู่ทุกท่านค่ะ
หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด SOS Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด
ความอร่อยยังรอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ชั้นหนึ่งแฟชั่นไอแลนด์กับงานผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ค่ะงานดีๆที่สนับสนุนคนทำกินได้เกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้นะคุณผู้ชมไปของอร่อยยังรออีกเพียบแวะร้านไหนดีคะแม่ๆจ๋า
โอลิฟค่ะแม่ โอลิฟขายแล้วลูก
โอลิฟขายโตเกียวในกรอบโอลิฟขายโตเกียวในกร
วันนี้นะโอลิฟนี่เลยโตเกียว
ไหมลูกคนมาถึง
โตเกียวเนยกรอบ
ถึงเร็วค่ะถึงค่ะ
โอ้โหสวยอย่างนี้แม่ไงก็ถึง
ยังไงก็ถึงลูกขายเท่าไหร่ยังไงก็ถึงเท่าไหร่
นี่ขายยังไงลูก
ตอนนี้มีรสเนยนมเนยถั่วนูเทลล่ามันจริงแล้วก็คลิปแคทค่ะ
ออกไหมของออกไหม อ่ะมีเนยนมเนยถั่วนูเทลล่าโอวัลตินแล้วก็คิดแคท
คิดแคทค่ะเอามาชิมนี่เอาทุกรสเลยลูกเอาทุกรสเลยรสละหนึ่งรสละหนึ่ง
ขนมหนูอร่อยมาก อันนี้ชีส
เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คิดตังค์ที่คนนี้ลูกคิดตังค์ที่คนนี้
โอ้
เอาเกี่ยวก็ได้ เอาเกี่ยวก็ได้
ทำไมรีบสภาพไม่รีบมาแบบนี้
พูดอะไรอ่ะ
ทำไมไม่เรียกมาแบบนี้
พูดไม่ออกเลย
โอ้โห
ให้ทิปด้วยเปล่า
อันนั้นละทิปแล้ว ในนั้นน่ะรวมทิปแล้ว แหม
เอาเลยคุณแม่จัดการ
แหม ทีนี้จะทิป
ชิมคำหนึ่ง
ไม่ได้
แม่เขาบอกว่าคำหนึ่งจะหยุดไม่ได้
ว่า
อุ้ยเจ๊อร่อยเจ๊
ละมุนละมุนมาก
ละมุนละมุนเจ๊อ้วนข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนโอ้ตายแล้วคุณผู้ชมต้องมานะ มีแต่ร้านอร่อยอร่อย
ของหนูอ่ะเป็นหมี่กรอบค่ะพี่หมี่กรอบสองแม่ค่ะ แม่ผัวกับแม่ตัวนะคะ อันนี้รสใบเตยค่ะ อันนี้ signature หนูชิมเลยค่ะ หนูอยากให้ชิม นุ่มละลายในปากเป็นรสพริกเผาค่ะ ของหนูจะนุ่มละลายในปากนะคะหมี่กรอบของหนูจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
จ่าย
ปกติหนูไม่ค่อยเข้าเมืองค่ะพี่เอาเลย เดี๋ยวอัดแป๊บนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะ
มีตรงเครื่องอร่อยมากคุณผู้ชม
มีกรอบ
พยาศาสตร์ก็อร่อย นี่ต้องมาที่ร้านนี้เลยร้านอะไรพี่
สองแม่ค่ะสองแม่
สองแม่กยาศาสตร์
เป็นไงคะขายดีไหม
ขายดีครับผม
โอ้โหดูดิมือเป็นระวิงเลย
ใช่ครับผม
อะไรออกดีที่สุด
ก็ของเราก็จะเป็นแคบหมูกระจกไร้มันนะครับ
โอ้โห
แล้วก็มี แคบหมูแบบมีมันนะครับ เป็นแคบหมูโบราณนะครับ เดี๋ยวพี่จูลองชิมดูก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลย
แบบบางแบบไร้มันครับ
แวะมานะคุณผู้ชมนี่ชื่อร้านใบเฟิร์น
แคบหมูกระจกครับผม
ใบเฟิร์นแคบหมูกระจกอร่อยมาก
สวัสดีครับผม
ซะเยอะเชลูก
ครับผม
แล้วสายไหมอ่ะ
สายไหมอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ นี่
ไม่หมายถึงว่าเขาให้ไปเผื่อ ปกติแป้งจะขาดเยอะเชียวอ่ะซื้อไปหน่อยซื้อไปคนละอันไป ป๋าไปไหนอ่ะ
อ๋อป๋าเหรอป๋าอยู่ร้านโอลิฟ
เขาให้แม่หาป้าแป้งโอเคได้แล้ว
ใช่ค่ะ ขอบคุณรายการผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์นะคะ ที่ให้เราออกมาออกบูธดีใจมากที่อยากจะไม่มีแล้วค่ะบอกเลย หมดแล้ว
เสียงหมดทุกอย่างหมดแล้วหมด
จะใกล้หมดแล้ว60 โล
ลูกค้ารอ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สุนารี
อ๋อ
ทะเลดอง
ทะเลดอง
ร้านนี้ต้องบอกว่าที่เด็ดที่สุดคือน้ำจิ้มของเขานะคะมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่าง อันนี้มันเป็นซีฟู้ด
จิ้มน้ำ
กับอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
เห็นแล้ว
ปลาไหมปลา
มีปลาร้าด้วย
โคตรอร่อยเลย
สูตรร้านนี้เด็ดเด็ดมากพี่ในตัวหมูส่วนที่อะไรสุดคือส่วนไหนจ๊ะ
นี่จ้ะชั้นเลยจ้ะ
สามชั้นนะคะ
วันนี้กี่ตัวคะคุณเด วันนี้2ตัวเมื่อวาน3ตัว
เมื่อวาน3ตัวค่ะ
เมื่อวาน3ตัววันนั้น2ตัวก็ไม่พอขาย
น้องพี่ดิส่งให้พี่ก็หน่อยลูกตัดแล้วครับน้ำจิ้มโอเคเลยกรอบมากกรอบใช่ไหม
น้องมีทานด้วยอ่ะสุดยอดลูกสาว
งานยังไม่จบนะคะคุณผู้ชม ดูรายการจบแล้วพุ่งมาได้เลยค่ะ ที่ชั้นหนึ่งแฟชั่นไอแลนด์วันนี้ไม่สะดวกไม่เป็นไร พรุ่งนี้มาก็ยังทัน หรือมะรืนมาก็ยังได้ แต่ถ้าเลยวันที่ 18 พฤษภานี้ไปแล้ว ไม่มีงานนี้แล้วนะคะ บอกไว้ก่อน
วันนี้คุณแม่รู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้เดินวันนี้ในงาน
วันนี้รู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจอิ่มใจทุกอย่างคือแบบครบหมดเลยอ่ะชื่นใจกับงานชื่นใจกับแม่ค้าแม่ขายด้วยทุกคนด้วย
แล้วเห็นใบหน้ายิ้มแย้มของแบบบรรดาเนี่ย
เราก็ดีใจแทนคุณแม่ด้วยครั้งแรก success แบบนี้ก็
เนาะครั้งแรกแล้วมัน success ขนาดนี้เนาะ
จริงๆอะค่ะ คงไม่ใช่แค่เราคุณผู้ชมขาต้องเป็นพันธมิตรด้วย Idea Maker เป็นคนต้นคิดแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริง เมื่อก่อนเป็นแค่ความฝัน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ความฝันแล้วมันเป็นความจริง
แล้วแม่กับเขาอะ Idea Maker แม่ร่วมกับมือเขาแล้วทำมาเอางานมาแบบเรียนรู้ภูมิใจแทนคุณแม่นะ
ใช่ก็ชื่นใจจริงๆงานนี้ชื่นใจทั้งคนขายทั้งคนซื้อทั้งคนจัดงาน
ใช่ค่ะแต่ติดตามนะคะครั้งหน้าที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ตั้งแต่7 ถึง 13 กรกฎาคม
ทำไมเราถึงไม่จัดที่เดอะมอลล์บางแคเพราะว่าเราจะได้ไปเยี่ยมแม่เราแถวๆนั้นด้วย
ใช่และอย่างหนึ่งใกล้บ้านฉันอยู่ติดบ้านเลยบางแคนั่นน่ะ
จริงๆ กิจกรรมแบบนี้คุณผู้ชมค่ะมันจะมีอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าครั้งหน้าเจอกันที่
เดอะมอลล์บางแค7 ถึง 13 กรกฎาค
มค่ะ
เราไปเจอกันที่นั่นนะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราเวลาของเราหมดแล้วก็จริง แต่ว่าเรายังอยู่ต่อนะคะทั้งหมดยังอยู่อีกวันนี้คุณผู้ชมมาทัน แล้วก็ยังเหลืออีก 2 วันนะคะ
เนี่ยอยากจะเป็นทศกัณฐ์มากเลย
ทำไมอะคะ
จะได้มี10 มือ10 แขนหิ้วให้เต็มที่
ตอนนี้ทุกคนแยกย้ายกันไปช็อปได้เลยขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดี
มานะเลย2 วันนะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ